สวัสดีครับ พบกับลุงเอ็กพาแซ่บคือเก่าแล้วครับเด้อ มื้อนี้ก็สิมาต้มเป็ดลาบเป็ดคือเก่าครับผม นี่ครับแล่เอาเนื้อมันไปไว้ลาบนะครับ แล้วก็เอาโครงมันต้มนะครับ แต่ก็มีเนื้อติดนะครับ มาเด้อครับเด้อต้มเป็ดลาบเป็ดน้ำกันครับผมแซ่บๆครับ กับข้าวมื้อแลงครับผม มาครับพี่น้องมาลาบเป็ดกันครับผม อันนี้เป็นหนังนะครับ ใส่หนังมันลงไปก่อนนะครับ ลาบเป็ดสูตรลุงเอ็กนะครับเด้อ ขัวหนังมันกันครับ บ่ต้องใส่น้ำมันเด้อพี่น้องเด้อลาบเป็ดครับผมเขาขัวหนังมันเนี่ยหนังมันมีมันอยู่แล้วครับผม ขัวหนังมัน น้ำมันออกน้ำมันแตกครับผม บ่ต้องถึงกับกรอบนะครับเด้อ ถ้ากรอบมันก็เป็นอีก แบบนึงครับผมสูตรใครสูตรมันเนาะ หนังก็เริ่มได้แล้วผมน้ำมันแตกแล้ว ตามด้วยเนื้อแล้วก็ เครื่องในครับผม ใส่ลงไป เนื้อแดงจะได้พี่น้องเอ้ยนึกว่ามัน คล้ายๆเนื้องัวนะครับเนาะ ลุงเอ็กใส่เกลือไปด้วยนะครับ ตอนข้าวคั่วเขาใส่เกลือไปจักหน่อยนะครับผม เฮ็ดกับข้าวใส่เกลือจักหน่อยมันสิเข้มลึกครับเข้มนัวนะครับเนาะ โอ้แค่คั่วก็หอมเลยพี่น้องเอ้ย ลาบเป็ดลาบเป็ดมาเด้อครับเด้อ ลาบเป็ดต้มเป็ดกินกับข้าวเหนียวสุดยอดครับผม ได้แล้วพี่น้องห้องก็ เอาไปลงหม้อพักให้มันเย็นก่อนเด้อครับเด้อจังลาบเดี๋ยวลาบตอนร้อนๆนะครับเด้อผักมันสีใน ผักมันสีบ่สวยครับผม คั่วสุกเรียบร้อยครับผมโอ้ยน้ำมันหนังแตกพี่น้อง ก็พักให้มันเย็นสักหน่อยนะครับค่อยลาบครับผม ต้มกะ ใกล้สิเปื่อยแล้วพี่น้อง ต้มโครงเป็ดเนาะเนื้อเอามาลาบ สดน้ำมันร้อนพี่น้องเอ้ยสุดยอด อ้าวเย็นแล้วพี่น้อง มาลาบกันเลยแบบนี้ ลุงเอกาสิเอานี่ครับน้ำต้มนะครับใส่จังหน่อยนะครับเนาะ ทางนัวๆครับผม ประมาณนี้ครับผม ให้มีน้ำสักหน่อยครับผม อ้าวคือเก่าครับผมของแซ่บของนัวครับผมใส่ลงไป ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับเด้อ บ่ใส่บ่ได้หรอกครับบ่แซ่บเชื่อผมโลด อีกหน่อยอ่ะ ตามด้วยพริกป่นครับผม เหมือนเดิมนะครับต้องคั่วเองนะครับ ป่น จัดจานจังหน่อย ตามด้วยนี่ครับ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็ต้องคั่วเองนะครับ มันจะสีหอมครับผมใส่ลงไป ใส่หลายๆข้าวคั่วเนี่ยแซ่บครับผม ตามด้วยนี่ครับ น้ำปลานะครับเล็กน้อยครับผม ก็ใส่เกลือไปแล้วครับน้ำต้มมันก็มีรสชาติอยู่แล้ว เฮ็ดจืดไว้พี่น้องถ้าเฮ็ดเข้มมันแก้บ่ได้ บ่เข้มเขาเติมได้ครับผม ประมาณนี้ครับผม ตามด้วยมะนาวครับผมบีบลงไป มะนาวหอมๆครับผม โอ้ยบักนาวกับน้ำดีแล้วนะพี่น้อง สำนีก่อนเดี๋ยวมันสิสมโพดครับผมผสมเขาจังใส่เพิ่มนะครับเนาะ เสร็จแล้วพี่น้องใส่นี้ลงไปเพิ่มความจัดจ้านครับผม ตามด้วยต้นหอมผักชีครับ ขาดผักไผ่ขาดสะระแหน่พี่น้องมันบ่มี มีสำใดก็ใส่สำนั้นนะครับเนาะแซ่บคือเก่าครับผม โอ้ยหอมครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อข้าวแลงนำกันครับผม ลาบเป็ดลาบเป็ดต้มเป็ดครับผม โอ้ยหอมครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อแซ่บๆเหมือนกันครับผม เรียบร้อยครับผมลาบเป็ดลาบเป็ด ตักลงจานครับผมเสิร์ฟได้ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมลาบเป็ดลาบเป็ดต้มเป็ดครับผม สีสันพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวจ้ำสุดยอดครับ มาเด้อครับเด้อข้าวแลงนำกันครับผม โรยด้วยพริกครับผม ต้มกะเปื่อยแล้วครับผมมาเด้อกินข้าวนำกันครับผม ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเอ็กพาแซ่บด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบพระคุณมากครับ